สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาดูดวงนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้กันนะลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะ ดวงของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้ โอเคไพ่บอกว่านะคะในช่วงเดือนนี้นะ การติดต่อสื่อสารอะไรนะคะ จะทำเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ถ้าคุณจะไปเจรจาติดต่องานอะไรคุณได้เปรียบนะคุณเหมือนแบบถือไพ่เหนือกว่า คุณอาจจะปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นได้บ้างอะไรบ้าง แต่คุณมีอำนาจเหนือกว่าหรือถือไพ่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นจะติดต่อตกลงคุยงานอะไรเดือนนี้สามารถทำได้ดีนะ แล้วผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับคุณด้วยร่วมงานโดดเด่นนะคะ คือเดือนนี้นะเขาเรียกว่ารายได้ผลตอบแทนคุณดูดี คุณอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจเกิดขึ้นได้กับคุณนะคุณได้ไพ่โดดซันนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์คุณปังมากนะคะในเรื่องของการงานนะเจ้านายก็น่ารักยิ่งถ้าเจ้านายนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะดีมากๆจะช่วยเหลือดูแล support เอ็นดูคุยกับเขาได้อะไรได้เขาเอ็นดูเรานะคะเนาะเรื่องของการงานนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะปัญหาจุกจิกก็มีนิดหน่อยพอสมควรนะยังไม่เห็นปัญหาอะไรที่เป็นแบบใหญ่ๆหรือว่าเป็นประเด็นนักนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องคนนิดหน่อยอาจจะมีงอนงอนน้อยอกน้อยใจกันเกี่ยวกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือคนที่ต้องทำงานร่วมกัน support กันอยู่นะมันเหมือนต้องระวังอ่ะถ้ามีงอนงอนกันมันจะทำให้บรรยากาศในที่ทำงานมันอึมครึมมาคุนิดนึงนะคะก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ระวังส่วนเรื่องของการเงินค่ะอย่างที่บอกรายได้ดีนะเดือนนี้ รายได้ผลตอบแทนดีนะคุณจะ ถ้าคุณจะทำจะไปลงทุนจะทำอะไรธุรกิจใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆช่วงนี้จะทำให้คุณหมุนเงินเยอะถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนอะไรเพิ่มตอนนี้นะคะจะทำให้การเงินของคุณต้องหมุนเงินค่อนข้างมากนะเพราะฉะนั้นก็ดูดีๆก่อนจริงไพ่แนะนำให้เก็บเป็นทรัพย์สินดีกว่าที่จะไปลงทุนนะถ้าจะไปลงทุนจริงๆเขาบอกให้รอก่อนยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมมากนักนะคะเรื่องของโชคลาภค่ะโชคลาภของคุณนะคะ เด่นหรือเปล่าเอ่ย สำหรับเรื่องของโชค ได้อยู่นะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคได้นะ ให้ใช้ตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินที่คุณมีหรือที่คุณอยู่อาศัยนั่นแหละบ้านเลขที่ทะเบียนรถแต่ก็เน้นให้เป็นบ้านเลขที่นะ สามารถเสี่ยงโชคได้อะไรได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคนะคะ จากอสังหาและทรัพย์สินที่คุณมีที่คุณอาศัยอยู่นะคะ เรื่องของความรักความรักคนโสดเด่นมากนะ จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาคุยกันนะคะ แล้วก็ดูน่ารักมุ้งมิ้งด้วย ดูใส่ใจดูแลกันอะไรกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คนที่เข้ามายอมคุณมากๆเลยนะคะนะคุณเป็นองค์หญิงของเขาคุณเป็นแบบ นางพญาไปเลยนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างมีความชัดเจนมากด้วย ถ้าจะมีปัญหาอะไรกันเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่มาจากคนอื่นนะไม่ได้มาจากตัวคุณหรือตัวเขานะคะ เขาจะค่อนข้างชัดเจนนะ ดูแลใส่ใจระยะใกล้ระยะไกลนี่ดูแลดีมาก แล้วก็บอกทิศทางความสัมพันธ์กับคุณที่ค่อนข้างชัดเจนมากด้วยนะคะ ก็ลองปรับตัวกันดูลองคุยลองปรับตัวเข้าหากันดูก็ดูดีนะคะ ส่วนในเรื่องของนะคะความรักของคนที่มีคู่แล้วล่ะ สำหรับคนที่มีคู่นิดนึงนะ ระวังจะมีเรื่องของความเครียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวนะมาอ่านไม่ได้หมายถึงเฉพาะคนรักนะอาจจะหมายถึงครอบครัวแบบคุณพ่อคุณแม่คนรักฝั่งเราฝั่งเขานะคะ จะมีเรื่องให้เครียดหรือมีเรื่องให้ไม่สบายใจ ได้นะเนี่ยมันมีความไม่ยอมกันอะไรกัน แล้วมันทำให้เราทุกข์ใจไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาคุณควรจะอยู่นิ่งๆก่อนช่วงนี้อย่าเพิ่งไปงัดกับใคร อย่าเพิ่งเอาชนะกันอะไรกันช่วงนี้พยายามเบรกหยุดนิ่งอ่อนให้กันไพ่ค่อนข้างเน้นว่าคุณอย่าไปพยายามควบคุม control สถานการณ์หรืออะไรก็ตามอะไรยอมได้ยอมอ่อนได้อ่อน หรือว่ารอหรืออยู่นิ่งอย่างน้อยที่สุดให้อยู่นิ่งๆนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีเองนะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณระวังเกี่ยวกับอาการแพ้ต่างๆนะ แพ้ฝุ่นแพ้ควันแพ้อะไรบางท่านที่แพ้มานานมากแล้วแล้วก็ยังคงแพ้ต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเนี่ยไพ่ชัดเจนมากนะคะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ จากคนอ้วนเป็นคนที่ผอมสวย คุณแพ้อะไรคุณมีปัญหาเรื่องอะไร คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นนั่นคุณก็จะดีขึ้นจากโรคจากอาการนั้นๆนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนนะคะ เดือนนี้คือปังมากจริงๆนะ ทั้ง The Star ทั้ง The Sun The Star มาหมดเลยนะคะ การงานที่ชัดเจน การงานที่เติบโต ความสำเร็จ ผลงานที่โดดเด่นมันจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ หรืออย่างน้อยที่สุดคุณเห็นว่าคุณจะทำมันได้ เพราะคุณได้ผู้ใหญ่นะคะที่ เอ็นดูสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดี ภาพรวมบทสรุปที่อยากบอกเพิ่มเติมนะคะ บุคคลที่เป็นปัญหาสำหรับคุณเดือนนี้เขาเป็นคนธาตุลม ก็คือชาวราศีกุมเมถุนตุลผู้หญิงนะ อาจมีคำพูดการกระทำอะไรที่ทำให้คุณติดขัด ที่ทำให้คุณเสียหายทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ หลีกเลี่ยงที่จะมีปัญหากับคนลักษณะนี้พยายามแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยตัวคุณเองนะคะ หนึ่งควบคุมอารมณ์ของตัวเองสองแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วคุณจะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะโอเคค่ะการทำบุญเสริมดวงนะทำบุญอะไรดีนะคะเดือนนี้ โอเคหนึ่งนะคะอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะนำทางชีวิตนะคะให้คุณนะคะถวายหลอดไฟถวายเทียนนะบริจาคค่าไฟก็ได้นะคะกับที่ใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนะขอให้เป็นสถานที่สาธารณะที่มีประโยชน์แก่ผู้คนหมู่มากดีทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆนะคะเด็กที่ไร้โอกาสนะคะเด็กที่เขาไม่ได้รับโอกาสหรืออะไรอย่างเงี้ยช่วยสนับสนุนดีมากๆนะคะช่วยเหลือสังคมไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวราศีสิงห์นะขอให้คุณนะคะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะมีเรื่องไม่สบายใจมีปัญหาทัก Line มาคุยกันที่ Line @kungchae นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย